บก็นำเอาสุภาษิตคำพังเพย กวีนิพนธ์ธรรมะมาฝาก แก่ทุกท่านนะครับ ทั้งผู้ชมและนักเรียน ตรงกับสุภาษิตไทยที่ว่าไม่มีอะไรสายเกินแก้นะครับ ภาษาอังกฤษ เขียนว่า it is never too late to mend นะครับ It is never too late to mend แปลว่ามันไม่เคยสายเกินไปที่จะแก้ไข นะครับ แปลตามตัวก็คือมันไม่เคยสายเกินไปที่จะแก้ไข It is never too late late แปลว่าสาย too แปลว่ามากเกินไป never แปลว่าไม่ it แปลว่ามัน is แปลว่าคือ to ตรงนี้แปลว่าเพื่อที่จะ mend ตัวนี้แปลว่าแก้ไขนะครับ ตามตัวเลย ก็แปลเป็นภาษาไทยเอ้ยเป็นสุภาษิตไทยว่าไม่มีอะไรสายเกินแก้ครับผม โอเคครับ วันนี้ไวนะครับ ไวมาก ก่อนอื่นก็ ขอฝากให้ลูกๆทุกคนนะครับ โดยเฉพาะนักเรียนที่คุณครูกำลังสอนอยู่ตอนนี้ที่โรงเรียนนะครับ เพราะตอนนี้ยังไม่มีนักเรียนโรงเรียนอื่นที่เข้ามาร่วมในเพจเรียนภาษาอังกฤษกับครูอภินันท์มีแต่นักเรียนโรงเรียนที่คุณครูสอน ดังนั้นนะครับ นักเรียนที่เปิดดูคลิปนี้ได้ยินเสียงของคุณครู ก็ขอเชิญนะครับ หรือขอให้นักเรียนไปกดดูนะครับ คลิปย้อนหลัง ทุกๆหน้านะครับ เพราะ ก่อนที่คุณครูจะไปสอนในคาบเรียนเนี่ย นะคุณครูเคยบอกอในห้องบอกว่าถ้าเกิดพรุ่งนี้ครูจะมาสอนหน้าสิบ วันนี้เราก็เปิดดูซะก่อนเลยครับ เพราะคุณครูสอน อบันทึกไว้แล้วนะครับ มาถึงหน้าห้าสิบห้าแล้ว นักเรียนเข้าไปดูได้ก่อนล่วงหน้าทุกหน้าเลย ก่อนที่จะเรียนในคาบก็จะทำให้เราเก่งยิ่งขึ้นนะครับผม หรือแม้แต่นักเรียนที่ไม่ใช่ชั้นม สาม ที่ไม่ได้ใช้หนังสือเล่มนี้ ก็เข้าไปดู verb to do verb to be verb to have modal verb linking verb auxiliary verb นะครับ pronoun ต่างๆ ที่คุณครูได้ถ่ายทอดอัดคลิปเอาไว้และอัปโหลดลงใน YouTube นะครับ โอเคครับ วันนี้ก่อนที่จะจากกันก็จบด้วย สโลแกนของคุณครูเหมือนเดิม นั่นก็คือภาษาอังกฤษไม่ได้ยากดังที่คิดนะครับ ลองสัมผัสสักนิด แล้วคุณอาจจะติดใจ English is as not difficult as you think. If you try, might be fascinated. โอเคครับ bye bye ทุกคนครับ bye bye ครับมานะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ bye bye นักเรียนนะครับ เจอกันโอกาสหน้าอีกครับ หรือว่าพรุ่งนี้นะครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.